สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู้ผู้สู้คนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิม
ค่ะ
กับพ่อใหญ่กับอีหลาน้อย มื้อนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตลกพี่น้อง
ค่ะ
ตลกเก่า หลังจากที่หายหน้าหายตาไปโดน บางคน ถ้าบ่ได้ติดตามบ่ได้สังเกตสิบ่ฮู้เลยว่าเพิ่นหายไปเพราะว่าช่วงหลังๆนี้ทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิ พ่อสิได้ฮู้อยู่เนาะว่า ตลกเพิ่นมีการปรับเปลี่ยนสคริปต์ไป
ค่ะ
หลังจากนั้นละที่ทางวงเพิ่นก็มีการ ให้ทางยายเวอร์
ค่ะ
หยุดงานไปก่อนบัดนี้ทีมตลกก็เลยมีการ เล่นที่สอบลงอีหยังกันว่าบ่เต็มชุดคือเก่าน่ะแหม
ค่ะ ค่ะ
ปกติสิมีผู้ใดแน่ล่ะตลกก็สิมี
ปุ๊กลุกบ่
ปุกลูก
ยายเวอร์
ยายเวอร์
ดาหวัน
ยายหวัน แล้วก็พี่ผู้ ใหญ่ๆนั่น
อืม
ผู้ใหญ่ๆน้อยๆนั่น
ค่ะ ค่ะ
อีกผู้หนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเล่นกสิเล่นเลี้ยงคู่ลู่นางอ้วอีหยังประมาณนี้เนาะปกติแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วดาหวันตันเคิงนี่ผู้ใด ถ้าพี่น้องจำบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ที่เป็นกกใหม่นั่นล่ะ
อืม
ผู้ที่เป็นกกใหม่ผู้ที่บัดยามพญาผานไปย่ามใดเล่ามักสิเลียนมา หยอกกันแหมกกใหม่ให้คู่ลู่ไปแขนข้อ
อืม
นั่นล่ะบัดที่นี่ หลายๆคนกะถ้าติดตามก็ว่าเอ๊ะเราหายไปใส่พญาผานกับว่าใครได้สังเกต
ค่ะ ค่ะ
พ่อแต่มาเห็นคลิป บอสโจได้ลงมือเศร้า มือขึ้นนี่ล่ะก็ว่า ตลกเก่ากลับมาแล้วคอยละของใจอยู่ว่าผู้ใดเนาะกลับมาแล้ว
ค่ะ
คอยก็ลุ้นอยู่ที่แท้กับว่าแม่นผู้ใดอื่นไกลกับแม่นดาหวันตันเคิงนี่ล่ะพี่น้องเพิ่น
ค่ะ
ได้หายไปโดนแล้วเด้ไปเป็นเดือนกว่าแล้ว
ค่ะ
ซึ่งหายไป ต้องบอกพี่น้องไว้ก่อนว่าโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ว่ากันว่ามื้อนั้นเหตุการณ์มันเป็นจังซี่
ค่ะ
หลังจากสาวน้อยเพียนแพงได้ไปทำการแสดงอยู่ทางจังหวัดหนึ่ง
หมอให้แต่ยาพารามา
แม่นค่ะหมอให้แต่ยาพารา ก็เลยไปอั่นหาหลวงพ่อหลวงพ่อ เพิ่นก็ว่าถือของนั่นล่ะค่ะ
หมอว่าไงนี่ก่อน
หมอให้แต่ยาพารามาค่ะ วันนี้ก็เลยได้ไปพึ่ง ใบบุญอันหลวงพ่อนั่นล่ะค่ะ ไปพึ่งใบบุญหลวงพ่ออาบน้ำมนต์แล้วก็ดีขึ้นมา ดีขึ้นมา ดีขึ้นตามระดับค่ะ
ช่วงที่ บ่ได้ทำการแสดงดาหวันนี่เราไปกินก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
เราไปกินก๋วยเตี๋ยวพอตะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเราก็เป็นง่วงๆมานะเราว่า
ค่ะ
ง่วงๆเราก็เลยมานอนไปบัดนี้เราบ่รู้สึกโตเลยเราวูบไปเลย
ค่ะ
จนแม่ลุง ได้เข้ามาบอกว่างานเพิ่นยกเลิกแล้วเด้ป้าเมียอีหยังจังซี่แหม
ค่ะ
นั่นล่ะบัดที่นี่ขับรถก็ขับออกมากะบ่ฮู้โตเป็นเบอร์ไปเลย
ค่ะ
เราก็ ตั้งแต่มื้อนั้นล่ะเป็นบ่สบาย เราก็เลยไปหาหมอ
ค่ะ
ตามโรงพยาบาลตามคลินิกจังซี่ล่ะ เราก็ว่า หมอก็บ่สามารถวินิจฉัยโรคให้ได้
ค่ะ
ก็จักว่าเป็นหยังคันว่าความดัน อีหยังจังซี่ก็คือจังบ่เป็นหยังจังซี่แหม
ค่ะ
หมอก็ได้ให้ตั้งแต่ยาพารามากินก็บ่ดีขึ้น ซันเด้
ค่ะ
บัดที่นี่ พ่อบ่ดีขึ้นก็บ่ได้ไปกับวงมันบ่ล่ะ
ค่ะ
ได้ลางานทางบอสโจจังซี่ก็ หลากหลายมือเขาหลากหลายมือเขาทาง พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เลยเป็นห่วง
ค่ะ
ก็เลยว่าไปหาหมอก็บ่ดีขึ้นก็เลยได้พาไปวัด ไปให้หลวงปู่หลวงตาเพิ่นผูกคอต่อแขนไปเพิ่นเบิ่งให้
ค่ะ
ตามความเชื่อประเภทนี้ของ คนโบราณนั่นล่ะ พอไปแล้วบัดนี้เพิ่นพาเพิ่นบัดว่าเพิ่นพาเพิ่นบัดท่วง
ค่ะ
ว่าถือของตัวนี้พะนะ
อืม
ซันเด้เพิ่นก็เลยได้มีพิธีการบ่ว่าสิเป็นผูกคอต่อแขนล่ะก็หดน้ำมนต์
ค่ะ ค่ะ
ได้ให้น้ำมนต์มากินมาอาบจังซี่ล่ะ
ค่ะ
อาการก็เลยดีขึ้นตามลำดับ
อืม
ซันดอก
ซึ่งตอนนี้ก็หายดีแล้ว
อืม
หายดีแล้ว หายได้หลายมื้อเติบแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่าสำหรับดาหวันตันเคิงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ยังถึงแม้ว่าเพิ่นสิบ่สบายพ่อใหญ่
อืม
บ่สามารถเดินทางมาทำการแสดงกับทางวงได้แต่ว่าก็ยังคิดฮอดคิดถึงหมู่ๆพวกๆอ้ายน้องคือเก่านั่นล่ะ
อืม อืม
ก็เบิ่งคลิปตามเบิ่งคลิปของหมู่พวกที่ลงอยู่เป็นประจำสำหรับน้องดาหวัน
อืม
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ล่ะเดินทางมาเป็นคืนแรกหลังจากที่หายไปโดนเนาะพ่อใหญ่เนาะเป็นคืนแรกที่น้องได้ขึ้นมาทำการแสดงกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกรอบนึง
อืม อืม
เมื่อคืนนี้งานอยู่ที่จังหวัดอุดร
อืม
แล้วหลังจากนี้ก็สินี่ล่ะรอวันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
ก็ยังถือว่าดีอยู่ที่มาทันปิดวงเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
นั่นล่ะ
แม่น
แต่ว่าถ้าสิเว้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ FC แฟนคลับนี่ก็ มันก็เว้ายากอยู่พ่อใหญ่เนาะเพราะว่า
อืม
มันก็สิแบ่งเป็นนี่ล่ะทางความเชื่อทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ความเชื่อจังใดล่ะตามชาวบ้านพ่อใหญ่
อืม อืม
ถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์เพิ่นก็อาจสิวินิจฉัยว่าคือจังว่าจังใดล่ะพักผ่อนบ่เพียงพอร่างกายอ่อนเพลียบ่จังซี่นะ
อืม
เดินทางไปทำการแสดงบ่ได้หยุดบ่ได้เซาจังซี่แต่ว่าถ้าเป็นคือจัง ความเชื่อตามไทบ้านเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าถือของกะ
อืม
มันกะจังใดล่ะ
อืมบ่เชื่อก็บ่ลบหลู่จังซี่นะ
บ่เชื่อก็บ่ลบหลู่เพราะว่าต้องยอมรับว่าสำหรับศิลปินหมอลำนี่เพิ่นเดินทางไปทั่วฟ้าเมืองไทยพี่น้องจักว่าหม่องใดสถานที่ใดสิเป็นจังใดแน่เฮาก็บ่สามารถล่วงรู้ได้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม อืม อืมมีคนฮักก็มีคนซัง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเชื่อเรื่องว่ามีการเวียนว่ายตายเกิดเรื่องแบบนี้มันก็ประมาทบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางหมอลำเพิ่นก็มีครูมีบาอยู่เด้
ค่ะ
เพิ่นก็พยายามเตือนบอกกันอยู่ว่ากินเวลากินนั่นกินนี่อย่าสกินไปทั่วเลยเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเฮาบ่ฮู้จักมักคุ้นอีหลีก็อย่าสิไปกินของของเพิ่นซุ่มสี่ซุ่มห้าจังซี่น่ะเนาะก็เป็นห่วงเป็นใย
ค่ะ ซึ่ง ก็มี FC แฟนคลับนี่ล่ะพ่อใหญ่เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเราหลายเด้
อืม อืม
สู้ๆจ้าจังซี่แหม
อืม
สู้ๆครับจังซี่นะ ดาหวันกลับมาแล้วจั่งซี้นะ นั่นล่ะพลัง
ก็ดีใจอยู่ก็ขอให้ช่วงให้เศร้าไวๆเด้อดาหวัน
ค่ะ ค่ะ
ตันเคิงอีหลี
ตันเคิง
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
มื้อวานนี่มื้อคืนนี่บอสโจถือกล้องไปหาเพิ่น
อืม
โอ้เต็มรถคือเก่าบอสโจว่าหยอกน้องนงเนาะนั่นล่ะ
อืม อืม
สำหรับน้องดาหวันตันเคิงเวลาเฮาเดินทางไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเราก็น่ารักแล่นมาหยอกพ่อใหญ่คำผานโลด
อืม
เฮ็ดคอนเทนต์ซอยดีดีเด้น้องดาหวันนี่ถือว่าน่ารักอยู่
อืม แม่น
ดาหวันตันเคิง
อืมนั่นล่ะบัดที่นี่ก็
ค่ะ
หวังว่าถ้าปิดฤดูกาลแล้วก็มีการซักการซ้อมกันก็สิทีมตลกก็อยากให้มาครบหน้าพร้อมหน้าเพียงตากัน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อมามอบความสุขความม่วนให้กับ FC แฟนคลับคือเก่า
ค่ะ
ก็ยังไข่อยู่ว่าช่วงว่าเศร้าแล้วคันบ่เพิ่นบ่ลงคลิปเฮาก็บ่ฮู้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าช่วงหลังๆมานี่ ทางบอสโจเพิ่นก็บอกว่าใกล้ปิดฤดูกาลเพิ่นก็มีการปรับเปลี่ยนสคริปต์อิหยังไปหลายๆอย่าง
ค่ะ
ตลกก็สิเล่นน้อยลงเพิ่มโชว์เข้าไปอีกเป็นอีก หนึ่งความม่วน
บุคลากรศิลปินก็หลายเนาะพ่อใหญ่เนาะมากหน้าหลายตาเฮาก็เบิ่งบ่ทั่วถึงบางเทื่อคือจั่งบางคนก็คอมเมนต์เข้ามาพ่อใหญ่ผู้นั้นเสียไปไสผู้นี้หายไปไสจั่งซี้แหมพี่น้อง
แม่นบางคนหายไปเป็นเดือน
ค่ะ
2 เดือนเฮาก็บ่ฮู้
ค่ะ
จน มาฮู้ที่หลังค่อยๆแจ้งออกแจ้งออกนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าดาหวันกะป่วยเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
บ่ได้ขาดงานขาดการไปไสดอกเพิ่นป่วย
เพิ่นบ่สำบาย แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาแล้วนั่นล่ะพี่น้องสำหรับดาหวันตันเคิงก็เป็นกำลังใจให้น้องเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น อืม
เป็นกำลังใจให้น้องให้ส่วงให้เซานั่นล่ะคุณพระรักษาคือบอโจเพิ่นว่านั่นล่ะ
อืม
พระรักษาเทวดาคุ้มครอง
อืมเบิดสู่ผู้สู่คนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นล่ะพี่น้องแล้วมื้อนี้
ค่ะ
วันที่13กรกฎาคม
ค่ะ
ก็ถ้าพี่น้องสังเกตให้ดีว่าตอนนี้ Facebook ผู้ใดเปิดขึ้นมาอวยพรวันเกิดน้องเต็มหน้าฟีดหน้าเฟซไปเบิดน้องพี่น้องเนาะถือว่าเป็นความหักความแพงของ
ค่ะ ค่ะ
FC แฟนคลับหลายๆผู้หลายๆคนเอ้าสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็สิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ก่อนแล้วมาพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ความสุขสบายดีจงมีแก่ FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คนสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ